สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องคะ เห็นอีหยังเป็นโล่งๆ ตาบ่ อู้ เหลียวไปทางพุ้น บุ๋มเฮ็ดเวียกของแต่แล้วค่ะพี่น้อง บุ๋มรื้อบักพริกออกค่ะ เหลือบ่กี่กระสอบ บุ๋มรื้อถอนออกหมดเลยค่ะ เบิ่งบุ๋มจ่งไว้ซุมที่เขากำลังออกดอกออกหยัง แล้วก็หน่วยที่เขายังอ่อนๆ อยู่เนาะค่ะ บุ๋มจะเอาไว้ แล้วก็เก็บหน่วยเขียวออกก่อน เดี๋ยวบุ๋มจะพาไปเบิ่ง ซุมที่ยังบ่สุกบุ๋มก็ดกถอนออกเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งค่ะ เดี๋ยวย่างพาไปเบิ่ง แล้วบุ๋มก็รื้อแปลงทางพุ้นออกพร้อม เพิ่งแต่แล้วเวียก เพิ่งแต่อาบน้ำเสร็จก็มาจับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปค่ะ ยามแลงๆ นี่ 5 โมงครึ่งละค่ะ นี่ซุมแดงๆ นี่ บุ๋มเพิ่งแต่เก็บค่ะ เก็บมื้อเช้านี่ เก็บแล้วบุ๋มก็ตาก ตัดขวัญออก แล้วก็จะเอามาตากแดดไว้ ซุมแดง ซุมเขียวนี่ ซุมเขียวนี่ได้ 2 โลกว่าพุ้นเด้ค่ะนี่ 2 โลกว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะเอาไปใส่อันหนังสือพิมพ์ห่อ ใส่กระดาษฟอยล์ แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ไว้ถ้ากินสดๆ แบบนี้ล่ะ ต้องจำเป็นถอนออกค่ะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ต้นเขาก็บ่ใหญ่ดอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งว่ามันเป็นแบบใด เพราะว่าอากาศมันเย็นลงแล้วเนาะค่ะ มันหมดฤดู หมดฤดูปลูกพริกแล้วค่ะ ก็เลยต้องรื้อออก หน้าหนาวมาแล้ว รื้อออก เอาดินไปตาก แล้วก็ปลูกพืชชนิดใหม่เนาะค่ะ หมุนเวียนกันไปเนาะ นี่ล่ะ เอาไว้ถ้ากิน ก็ได้หลายอยู่ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งบักพริกแห้งอีกทางหนึ่งก่อนค่ะ นี่เห็นบ่บักพริกแห้งบุ๋ม อันซุมแห้งแล้วนี่บุ๋มก็เก็บใส่ในถุงค่ะ ซุมที่ยังบ่ทันได้แห้งนี่เพิ่งได้สองสามแดด มันก็บ่ค่อยแดดปานใดดอกค่ะ มันก็ครึ้มแหน่แดดแหน่ มันก็เลยบ่ค่อยอันนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มสิตากจนแห้งกรอบสนิทพู้นล่ะ มันจั่งสิเก็บใส่ถุงได้ค่ะ มันค่อยบ่เกิดเชื้อราเนาะ นี่ เอาไว้กิน ตุนได้กินเป็นปีพู้นล่ะค่ะ ปีกว่าพู้นล่ะนี่ ป้าบุ๋มจะพาย่างไปเบิ่งแปลงข้างบ้านค่ะ ว่าบุ๋มรื้อออก บุ๋มรื้อแปลงออก นี่ค่ะพี่น้อง แปนเอิดเติดเลยค่ะ แฟนบุ๋มออกมาเบิ่งในสวนบอกว่าป๊าดโล่งเลยว่าซั่น เดี๋ยวแต่สิโล่งกว่านี้อีก ถ้าพริกซุมนี้มันเบิดเนาะค่ะ เนี่ย พริกก็เริ่มทยอยสุกไปเรื่อยๆ ต้นก็เฒ่าลงแน่ละค่ะ เพราะว่าบุ๋มหยุดบำรุงแล้วเนาะ หยุดบำรุงแล้ว บ่เอาละค่ะ พอแล้ว รอให้ซุมนั้นสุกก่อน บุ๋มก็จะเก็บทางพุ้น เบิ่งบุ๋มมารื้อนี่ เมื่อยแอ้แล่เด้ค่ะพี่น้อง รื้อออกเอาดินออกจากในกระถาง จากในล้อรถนี่ แล้วมารองก้นด้วยอันผ้ายาง ผ้ายางสีดำ ปวดหลังเมื่อยบ่ซั่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ค่ะ บ่ลองบ่ได้ค่ะ จักแม่นรากพืชรากหยังมันซอนไชขึ้นมาตามร่อง ตามร่องอันนี้ค่ะ ตามร่องปูน ร่องพื้นปูนของเฮานี่ คิดเบิ่งเอาโลด ตรงใดมีธาตุอาหาร มีสารอาหาร มันก็จะมาเนาะค่ะ บ่ว่ามันจะอยู่ไกลเป็น 10 เมตรพู้น มันก็มาเด้ค่ะ พวก โอ้ย พวกต้นไม้ใหญ่แหมค่ะ เนี่ย บุ๋มก็ขุดออก ขุดออกแล้วบุ๋มก็ผสมดินแล้วเด้อค่ะ นี่พี่น้อง บุ๋มเตรียมถ้าไปซื้อต้นกล้า เขาก็ล็อกดาวน์อีก ประกาศล็อกดาวน์มื้อนี้ค่ะ ล็อกดาวน์ต่อจาก 3 มื้อ ล็อกดาวน์ต่อ แต่ว่าลูกก็สิเปิดโรงเรียนมื้ออื่นค่ะ เปิดโรงเรียนมื้ออื่น เดี๋ยวบุ๋มพาย่างไปเบิ่งพู้น ทางพู้น ทางบุ๋มรื้อออก ส่วนบักพริกทางนี้นี่ บักพริกขี้หนูของเฮาเนี่ยค่ะ เอาไว้ก่อนค่ะ เอาไว้ให้มันแดงก่อน บุ๋มบ่เก็บออก ให้มันแดงก่อน บุ๋มจั่งสิเก็บ เพราะว่าเขายังอ่อนอยู่เนาะ แล้วก็บักพริกหัวเรือนี่ พริกหัวเรือ บุ๋มว่าสิมาลูบบำรุงเอาอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาเกิดดอกมา เกิดดอกเกิดหมากมาให้อีกรอบแล้วค่ะนี่ จะบำรุงเอาอีกรอบหนึ่งก่อน หนาวก็มาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ค่อยหนาวดอก เนี่ย แตกยอดแตกดอกมาให้อีก เดี๋ยวจะบำรุงเอาใหม่ เอาลูกบำรุง บุ๋มก็จะเก็บออกเบิดเลย นี่ค่ะ เมื่อยเด้นี่ มีแต่รากไม้เต็มอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ รากไม้ ผู้ใดล่ะสิมาขนซอยบุ๋มบัดนี้ เต็มกระบะ ขนแล้วเอาดินไปไว้ทางพุ้นค่ะ เอาดินไปใส่พักไว้ บ่แม่นพักดอกค่ะนี่ เผลอๆ สิเอาดินมาย้ายมาทางนี้ มาปลูกพืชผักกระบะนี่ค่ะ อันนี้ดินซุมบุ๋มเอามาจากกระสอบบักพริกเด้นี่ค่ะ นี่เอามาเทลงนี่ นี่ จักแม่นดินเก่าดินใหม่นะ ผสมกัน เดี๋ยวค่อยมาผสมอีกรอบนึงค่ะ ผมพาย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อนค่ะ นี่ <laughs> บักพริกเฮา บักพริกในกระบะกับบักหุ่งตั้งขมอดอยู่ บักพริกอันนี้บักพริกพันธุ์เตี้ยบ่นี่ <laughs> เดี๋ยวผมขนดินไปพุ้น ผมก็สิมาจิ้มเอาบักหุ่งต้นนี้ล่ะค่ะ แล้วก็สองต้นพู้นทางพุ้น พุ้น ข้างกระบะทางพุ้น จะเอาไปปลูกใส่ในกระบะข้างบ้าน กระบะไม้ ส่วนสองต้นนี้จักสิเอาไปปลูกไสนี่ ตะไคร้ของเฮาก็ติดรากแล้วล่ะค่ะนี่ ติดรากแล้ว เดี๋ยวหน่อยเขาก็แทงหน่อขึ้นมา แทงหน่อขึ้นมาตามต้น โอ้ เมื่อยค่ะพี่น้อง แทบสิบ่มีแฮงเว้า เมื่อยอีหลี เมื่อยอีหลีอีหลอ ค่ำมาแลงมาแล้ว เดี๋ยวจะไปหาผักมาปลูกแล้วพี่น้อง อ้าว ต้นนี่ โหระพาต้นนี่ จะไปหาผักมาปลูก เอาผักอีหยังน้อมาปลูกนี่เนาะ ล้อรถอันนั้นพุ้น อันพุ้น บุ๋มกะไปจิ้มก้าสลัดมาปลูกผักอันกรีนคอส กรีนแครสอีหยังล่ะ พ่อใหญ่ลาวซื้อมา บุ๋มไปปลูกใส่ในทางพุ้น บัดนี้บุ๋มรื้อออก บุ๋มก็ไปจิ้มมาปลูกใส่ในทางพี้ ย้ายออกย้ายเข้าอยู่ค่ะ ส่วนกระบะนี่จักสิปลูกหยัง คิดบ่ทันออก แต่ว่าผสมดินไว้แล้วเด้ค่ะนี่ ผสมดิน รดน้ำหมักน้ำหยังแล้ว รองก้นด้วยพลาสติกนี่ ผ้ายางสีดำ เดี๋ยวบุ๋มพาย่างไปเบิ่งต้นบักหุ่งในกระบะทางพุ้น เพราะว่าบุ๋มย้าย บุ๋มรื้อแปลง บุ๋มก็เลยขุดบักหุ่งออกไปพักไว้ในกระถาง เดี๋ยวให้เขาอันนี้ก่อน ค่อยเอากลับคืนมาปลูกหม่องเก่า <laughs> จอมทำลาย จอมทำลายล้างเลยนี่ค่ะ นี่ต้นบักหุ่ง บุ๋มเฮ็ดย้านแต่มันตายอยู่ค่ะ แต่ว่าบุ๋มสักลาบ เอ้ย สักลาบว่าซั่น สักโดน อันนี้จิ้มถืกรากเขา ตัดออกน้อยเดียว ก็เลยเอามาลงใส่ในกระถางไว้ เดี๋ยวเขาแตกรากมาใหม่เนี่ย ให้เขาแข็งแรงก่อนค่ะ ให้เขาฟื้นโตก่อน พอดีแล้วบุ๋มย้ายดินแล้ว บุ๋มก็สิเอาลงไปปลูกไว้ รอปลูกข้างบ้าน ข้างบ้านเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อได้กิน เนี่ย ดินซุมนี้ก็สิไปเอาออก เอาไปเทไว้ เอาไปเทใส่ในอันกระบะทางพู้นน่ะ เมื่อย ขอนั่งจักคราวแหน่เถาะค่ะ ค่ำมาแลงมาแล้ว พี่น้องเอ้ย เสียงก็สิบ่มีแล้ว เมื่อย จักสิคิดนำหยังเนาะค่ะเนาะ เหมือนมันบ่มีกำลังใจเลยแหมพี่น้อง คือบุ๋ม บ่ว่าบุ๋มจะเฮ็ดอิหยัง บุ๋มก็คิดพ้อแต่ทางบ้านเด้ค่ะ คิดพ้อแต่ว่ายามใดเฮาสิได้กลับไปพ้อหน้า เว้าก็อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเนาะ เว้าก็อยู่ดีมีแรง ย้านมันพลาดพวกโรคอันนี้ ย้านมันพรากคนที่เรารักไปโดยที่เราบ่ได้กลับไปหาเพิ่นน่ะแหมค่ะ อีพ่ออยู่บ้านลาวก็เฒ่าแล้วเนาะ 80 82 83 ปีแล้วแหม คิดฮอดเด้ค่ะ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดช่องเด้ บุ๋มอะ เรื่องแบบนี้มันเว้าบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เมื่อย เว้ามาก็เมื่อย แบบมันบ่มีกำลังใจหยังเด้ค่ะพี่น้องค่ะ พอได้เข้าสวนมันก็พอได้หายแบบหายชั่วพักชั่วคราวจั่งซี้ มันก็คิดขึ้นมาอีกจนบุ๋มสิเป็นโรคประสาทแล้วค่ะ มันสิตายก่อนโรคโควิดอยู่ โรคประสาทนี่ แฮ่งเบิ่งข่าวแฮ่งอันนี้เนาะพี่น้อง เว้าหลายก็อันนี้เนาะค่ะ บุ๋มไปแล้วล่ะ เดี๋ยวมาจ่มให้ฟัง เดี๋ยวสิว่าอีนี่มักจ่ม <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกท่านเด้อพี่น้องค่ะ เลิฟๆทุกท่านเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ